ในมุมของ CEO เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าพี่เปิ้ลก็เป็นกรรมการผู้จัดการมาก่อนนะครับแล้วก็ได้รับการโปรโมทเป็น CEO เนี่ยไม่ทราบว่าบทบาทหน้าที่แล้วก็รวมถึงความรับผิดชอบเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหนครับ
เดิมเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการ พอมาเป็น CEO เนี่ยก็คงต้องแบ่งเวลาให้ดีขึ้น เลือกทำงานเฉพาะที่ only CEO can do
อืม
นะคะ ซึ่งหน้าที่ CEO ก็คงจะมีในมุมที่ว่าทำยังไงให้คนเก่งๆ เขาได้มีโอกาสได้เท่าเทียมกัน และได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ทำยังไง CEO ถึงจะดึงศักยภาพของคนเก่งๆ ที่มีอยู่มากมายใน KBank เนี่ยให้เขาได้แสดงศักยภาพได้เต็มที่ และเมื่อเขาอยู่เป็นทีม เขายังฉายแววและผลงานออกมาดีมากกว่า1บวก1ได้ 2 ของ KBank เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นองค์กรแห่ง Innovation เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำเพิ่มขึ้นก็คือกระตุ้นให้เกิด Innovation ในทุกๆหน่วยงาน
ครับ
นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีอุปสรรคอะไรก็ตามที่ทำให้ innovation เหล่านี้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้น เราก็ควรจะไปกำจัดมันซะ เพื่อที่ให้ทุกคนสามารถทำงานได้ดีขึ้น ตัวอย่าง leader มีสองแนวที่ตัวเองคิดว่าอยากจะเป็นก็คือ lead by example คือทำให้เป็นตัวอย่าง
ครับ
กับ lead by design ซึ่ง lead by design เนี่ยจะเป็นแนวคิดใหม่สำหรับคนยุคใหม่ที่อยากจะทำให้ innovation มันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ
ช่วยขยายความ Lead by Design หน่อยได้ไหมครับ
Lead by Design คือการจัดโครงสร้างให้องค์กรเนี่ยหรือหน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยสามารถค้นพบ innovation ได้ด้วยตัวเอง เพราะว่ามันจะตรงกันข้ามกับ Lead by Example
ครับ
เพราะว่า Lead by Example คืออยู่มองหัวหน้าคนเดียว
ครับ
แล้วหัวหน้าบอกว่าอะไรก็ให้ทำตามนั้น ซึ่ง Lead by Design คือทุกองค์กรคิดเองสามารถขยับได้เอง
ครับ
เพราะฉะนั้น
CEO ก็มีหน้าที่ดีไซน์ว่ามันควรจะจัดองค์กรอย่างนี้เพื่อให้ innovation มันเกิดใช่ไหม
ใช่ให้เขาเกิดขึ้น ถามว่าทำไมคือขออนุญาตเล่านิดหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเราอะค่ะสมมติเราอธิบายประสบความสำเร็จของ Apple เนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะเราไปเห็น iPhone iPod iPad มา
ครับ
แล้วเราค่อยมาอธิบายว่าทำไมเขาถึงใช่เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนนั่ง
มันถึงเกิดอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
time machine กลับไปตอนที่เขาคิด iPod iPad เนี่ยจริงๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่าทุกหน่วยคิดขึ้นมาและเกิดจากการทดลองทดสอบทั้งสิ้น ซึ่งอาจจะเกิดจากการล้มเหลวไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะออกตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำยังไงเราจะดีไซน์ให้องค์กรคิดอะไรใหม่ๆแบบนั้น และไม่ยอมแพ้
ครับ
เมื่อมัน fail เขาต้องลุกกลับขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นนี่คือการ lead by design การเป็น CEO ในองค์กรที่ มี Impact กับประเทศนะคะ แล้วก็สามารถสร้างสิ่งดีๆ ให้กับประเทศได้เนี่ยและในของ KBank ก็เป็นองค์กรที่มี DNA ในลักษณะอยากช่วยสังคม ดูแล SME นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เงินทุนและคนที่เก่ง เรามี IT ที่มีศักยภาพมาก เรามี KBTG นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันคงไม่มีความหมาย
ครับ
ถ้ามันไม่ได้เอาไปตอบโจทย์ชีวิตของคน ถ้าอยากถามว่าอยากทำอะไรมากขึ้นก็คืออยากตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากขึ้น ช่วยเหลือประเทศให้ได้มากขึ้น พัฒนาประเทศให้ก้าวไกลไปกว่านี้ค่ะ